เป็นสวนสาธารณะนะที่มีคาเฟ่อยู่ด้วย คาเฟ่เปิดแปดโมงปิดหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวพาเดินไปดูคาเฟ่ สามารถพาน้องหมามาเดินเล่นได้นะ มีรถเข็นมีสายจูงนะ บรรยากาศดีเลยนะ มาเดินออกกำลังกายได้แบบชิลๆเลยนะ เนี่ยคาเฟ่ คาเฟ่วิวเขานะ พาเดินดูบรรยากาศนะ อุ๊ย ตรงนั้นก็มีสะพานนะ เดินเล่นได้เลยนะ โห วิวดีมาก อืม อุ๊ย มีม้าหมุนด้วยนะ มีม้าหมุนด้วย วิสดอมวัลเล่ Pattaya นะ มีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วยนะ สามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายได้เลยนะ ปิดหนึ่งทุ่มนะ เปิดแปดโมง โซนนี้นะ สวยมาก The Chalet Cafe นะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินไปดูมุมที่เป็นม้าหมุนหน่อยนะ พาเดินดูรอบๆนะ เอาจักรยานเข้ามาปั่นได้ด้วยนะ โห เขาจัดสวยเลยนะ ใครชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้วิวสวยเลยนะ มีม้าหมุนด้วย โห กว้างไปนู่นอีกฮะ ยาวเลยฮะ เนี่ยมีม้าหมุนด้วย โอ้แบบนี้เด็กๆชอบเลยนะ พาเด็กๆมา เล่นนะ หยุดให้บริการ ยี่สิบเก้าถึงสอง มกรานะ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มขึ้นมาที่ม้าหมุน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นม้าหมุนนะ แต่ช่วงนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพาเดินดู เรื่อยๆนะ โอ้ยาวไปนู่นเลย เราพาเดินดูแบบ ไวๆเลยนะ เพราะว่ากว้างมากๆนะ ตรงนั้นเขาจักรยานไปปั่นรอบเลยนะ เป็นบึงน้ำนะ มีน้ำเป็นบึงน้ำนะ เส้นทางไป ยาวๆเลยนะ เอารถเข้าไม่ได้นะ รถยนต์เข้าไม่ได้ แต่ไปปั่นจักรยานเล่นได้นะ เจ๋งอะ มีห้องน้ำด้วยนะ ฝั่งนั้นนะห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดแล้วก็ใหม่ด้วยนะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถ ที่เป็นที่จอดรถเยอะๆนะ ตอนเราขับเข้ามาเราจอดอีกฝั่งหนึ่งนะ ที่เราเดินเข้ามานะ เนี่ยตรงนี้มีที่จอดเยอะเลยนะ โต๊ะเขาดูใหม่ๆอยู่เลยนะ คือเรายังไม่ได้ดูข้อมูลมานะ พอดีเราขับรถผ่านแล้วเราเจอนะ ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ วิสดอมวัลเล่ย์นะ เป็นศูนย์อาหารนะ ตรง บริเวณโซนนี้ ตรงนั้นที่จอดรถเดินเข้ามาก็จะเจอกับโซนศูนย์อาหารนะ ส่วนโซนที่เราจอดรถเนี่ยเป็นอีก โซนหนึ่งนะ ที่เดินเข้ามาจะเจอกับคาเฟ่นะ สวยเหมือนกันนะ ก็เรียกได้ว่าว้าวเลยนะ สำหรับคนชอบการออกกำลังกายนะ เราแนะนำให้มานะ ดีมากๆเลยฮะ เนี่ย โอ้โห วิว นู่นนะ ปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งออกกำลังกายได้นะ พื้นที่เขากว้างมากๆเลยฮะ เนี่ยสนามแบบ เดินเล่น ออกกำลังกายนั่งเล่นชิลๆเลยนะ โอ้วิวดีด้วย น้องหมาเข้าได้นะ นะฮะสามารถนำน้องหมามาวิ่งเล่นได้เลยนะ แค่ช่วยกันรักษาความสะอาดให้เขานะ เราพาเดินมาดูตรงที่เป็น ที่ปั่นจักรยานนะ ข้อมูลยังไม่แน่นนะ เพราะว่าเราขับรถเข้ามาแล้วเราเจอนะ คือเราขับรถผ่านแล้วเราเจอนะ ก็เลยแวะมาถ่ายให้ดูนะ ชื่อ วิสดอม วัลเล่ย์ นะ สวนสาธารณะ เปิดให้เข้าฟรี มีศูนย์อาหารด้วยนะ อันนี้ข้อปฏิบัติ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ ก่อนที่จะมาเนี่ยให้ลงทะเบียนก่อนทำกิจกรรมนะ ไม่อนุญาตให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี เข้าใช้โดยไม่มีผู้ปกครองนะ จักรยานและสเก็ตทุกประเภท ถ้าเข้ามาต้อง ได้รับอนุญาตนะ ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ อันนี้คือกฎระเบียบที่เขาเขียนไว้ให้ดูนะ ให้ปฏิบัติตามนะ เนี่ยก็จะมีคนมาปั่นจักรยาน มาวิ่งเล่นมาเดินเล่นนะ มาออกกำลังกายนะ ว้าว สุดยอด ตอนแรกว่าจะ มาไม่ถึงจุดนี้นะ ตอนแรกว่าจะถ่ายแค่ นิดหน่อยนะ เดินไปเดินมาแล้วมันก็โอเคนะ มันไม่ร้อนนะ มาได้นะ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะ เนี่ย ถนนแบบโล่งๆ เหมาะมากเลยนะ กับการวิ่งเล่นการเดินออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายเดินได้รอบหนึ่งนี่เจ๋งนะ โห บรรยากาศดีมาก ลมเย็นดีมากฮะ วิสดอมวัลเล่นะ ขึ้นหมายเลขเจ็ดมานะ ถ้าจาก Pattaya นะ ขึ้นหมายเลขเจ็ดมาออกทางที่จะไประยองนะ บางละมุงระยอง แล้วก็เลี้ยวมาทางเส้นระยองนะ มานิดเดียวเองนะ โอเค เดี๋ยวเรา จะพาเดินย้อนกลับไปตรงคาเฟ่ตรงตรงมุมนู้นนะ ที่เรายังเดิน ถ่ายได้ไม่หมดนะ ถือโอกาสเดินออกกำลังกายเลยนะ <laughs> มาถ่ายคลิปก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะ บรรยากาศดีมากๆเลยฮะ น่าจะเดินได้เป็นโลแล้วมั้งเนี่ย กว้างมากด้วยนะ สายรักสุขภาพแนะนำให้มานะ บรรยากาศดีเวอร์ เขาเปิดมานานแล้วนะ เราถามคนที่เขามาออกกำลังกายนะ เขาเปิดมานานแล้วนะ แล้วก็เข้าฟรี มีศูนย์อาหาร แต่วันนี้เขาหยุดนะ จริงๆก็ใหม่สำหรับเรานะ <laughs> เราว่าเขารักษาพื้นที่ได้แบบดีและสวยงามเลยฮะ เป็นที่ออกกำลังกาย สามารถพาน้องหมาเข้ามา วิ่งเล่นได้นะ ใช้สายจูงนะ พาน้องหมามาวิ่งเล่นออกกำลังกายรอบๆได้เลยนะ นี่เราเดินรอบเขาเลยนะ <laughs> ตรงนั้นก็คือตรงที่เราจอดรถนะ พาเดินดู ให้รอบเลยนะ วิสดอมวัลเล่ย์นะ สวนสาธารณะที่เข้าฟรี มีศูนย์อาหารมีคาเฟ่ให้บริการนะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดนะ ที่เรามาเนี่ย ก็เลยไม่มีอะไรขายนะ เรียกได้ว่าออกกำลังกายสุดๆเลยนะ เหนื่อยได้เหมือนกันนะ <laughs> สุดยอด บรรยากาศดีมากฮะ เดินมาถึงตรงนี้ ตรงนั้นคือ ที่จอดรถที่เราจอดนะ นะที่มีรถเข้ามานะ สามารถมาจอดรถตรงนั้นได้นะ แล้วก็เดิน ไปทางคาเฟ่นะ อันนี้เราจะเดินย้อนกลับมาตรงคาเฟ่ ที่เรา พามาครั้งแรกนะ คาเฟ่ตรงที่เราจอดรถนะ เหมือนเป็นอาคาร เป็นบ้านพักหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ ใครดูคลิปแล้วก็ รู้รายละเอียดนะ สามารถที่จะ แนะนำเราได้นะ เนี่ย <laughs> เพราะเราไม่รู้จริงๆนะ อ๋อ ไม่ใช่บ้านพักหรอก เนี่ยเขาเหมือนเป็น อ๋อ ก็เห็นมีเตียงอยู่นะ อันนี้ต้องขออภัยนะ ไม่รู้จริงๆนะ ใครรู้ก็มาตอบได้นะฮะ เนี่ย แล้วเราก็เดินย้อนกลับมาที่เดิมของเรานะ ที่เรา พามาครั้งแรกนะ และแล้วเราก็เดินกลับมา ถึงตรงคาเฟ่นะ <laughs> สุดยอด เดินรอบเขาเลยฮะ เนี่ย เดินไปจนถึงด้านหน้านะ เดินเลาะๆๆๆๆมา เป็นวงกลมเลยฮะ แต่ยังไม่ถึงขั้นเดินรอบสระนะ ถ้าใคร มีเวลานะ ลองไปออกกำลังกายเดินรอบสระดูนะ มุมนี้คนมาถ่ายรูป กับต้นคริสต์มาสนะ <laughs> มีสะพานเชื่อมด้วยนะ มุมนี้สวยนะ ย้อนแสง โหน้องหมา <laughs> น้องหมามีความสุขเลย เอาละเดี๋ยวเราจะพาเดินมาดูโซนนี้หน่อยนะ ใกล้ๆกับม้าหมุนนะ เรียกว่าว้าวเลยนะ ว้าวสำหรับเรานะ <laughs> คือเราก็เพิ่งเพิ่งมาตรงนี้นะ น่าสนุกอ่ะ <laughs> น่าสนุกมากเลย เนี่ย อืม อืมน่าสนุกมากเลย อือหือ น้องๆเขาเก่งมากเลยฮะ เขาทำดีมากเลยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสนาม สำหรับคนที่ชอบแบบ adventure นะ ลุยๆนะ น่ามาเล่นมากเลยนะ เดินได้แบบไม่เบื่อไม่เหนื่อยเลยนะ เป็นเนินเขาขึ้นลงแบบนี้นะ วิสดอมวัลเล่ย์ Pattaya นะ พาเดินรอบแล้วนะ มารีวิวให้ดูนะ สวนสาธารณะที่ Pattaya นะ เข้าฟรีนะ วิสดอมวัลเล่ย์นะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> ชื่อสวนสาธารณะวิสดอมวัลเล่ย์นะ เข้ามาแบบฟรีๆนะ มาออกกำลังกาย พาน้องหมามาเดินเล่นได้ มีศูนย์อาหารแล้วก็มีคาเฟ่บริการด้วยนะ สุดยอด โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ